กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับ Monster Hunter Frontier บันทึกนักล่า part ที่ 7 วันนี้ผมจะก่อนขึ้นระดับ 3 ดาว ผมจะไปเอาชุดก่อนนะกันนะ ไปลุยกันเลยกับ Rukodiora ไป ผมจะโซโล่นะ ไหนดูซิ เอาอะไรไปเพิ่มดี ขอเลือดหน่อยละกัน ไม่รู้ว่ายากไหม แล้วก็ Shock Trap อันนี้ไม่น่าจะได้ขุด แล้วผมก็ว่าเอาอันนี้ไปด้วยดีกว่า ไม่ใช่นี้ นี่สิ เอาไว้ไปกิน ไป ลุย ไปดูดีไซน์ Elder Dragon ของภาคนี้ดีกว่าครับไป มันคล้ายๆมังกรลมอะแต่ผมว่ามันเท่กว่า โอ้ยระเบิด ให้เลือดมาเยอะเชียว ผมเซตปุ่มก่อน นี่ F3 F4 ไป ลุยเลยดีไหม อ้าว ไม่ได้เอากระสุนมา เต็มเหรอ มันก็ต้องเอาอะไรออกสักอย่างแมปแล้วกัน เพราะว่าชุดผมมันไม่ต้องใช้แมปนี่หว่า ลืมเลย ไป ดูแผนที่ไหนอะ อยู่2เดี๋ยวเพิ่งเปลี่ยนแผนที่แล้วกัน อ้าว เขาไม่ได้ให้เนื้อมาเหรอ เอามันเปลี่ยนแผนที่จริงด้วย ดีนะว่ามาที่นี่ งั้นก็ขอยิงหน่อยแล้วกัน เรียบร้อยโดน อุ้ยไม่โดนเลย อือหือ อ่ะเก็บไปยิงล่างดีกว่าปะ เอ้ย เรียบร้อยโดน อือหือ โอเคงั้นลงเลย อะไรของมึง ปาไปหนึ่งก่อนโอ้ยโดน นั่นแน่ เราติดแม่เหล็กมันเหรอ มาดิวะ โดนเต็มๆเลย งั้นขอตัดหางหน่อยแล้วกันนะ โอ้ยพี่ใจเย็น เว้นช่วงให้กูได้สู้บ้าง โอ้โห ไม่โดนเลย สับหน้าก่อนได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าโอ้โห หลอดวิ่งก็แทบจะไม่เหลืออยู่แล้ว อือหือ เฮ้ยเฮ้ย โดนยำไฟเดียวเลยเว้ย อือหือเกือบ หางแม่งยังเกี่ยวอ่ะ โอ้โหมันดันออกว่ะ เออขาดไปที่ ยังอีกเหรอ นั่นแน่ นั่นแน่หาง มึงน่ารำคาญนะ เออล่วงไปดิ เฮ้ย ของหล่นของหล่น ของหล่นคืออะไรครับ อือหือ เออ อย่างน้อยก็ได้เว้ย เฮ้ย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  โอ้เกือบเกือบเกือบ โลภของไง เดี๋ยวแม่งโดนแน่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้โหหลอดวิ่งกูก็ไม่มี แม่งให้ทุกอย่างยกเว้นของวิ่งเหรอหรือว่าผมไม่ได้เอามาวะ ขอสับหน้าจังๆสักทีนึงเหอะ โอ้โหเว้ย อือหือ โคตรยาวเลยมือมึงเนี่ย โอ้ เออ แม่งยังดึงไปโดนอีก สมก็เป็นมังกร แม่เหล็กจริงๆเลย เมื่อไหร่จะขาดเนี่ย ไปแล้วมันเปลี่ยนที่แล้ว ก็ดีเหมือนกัน หลอดวิ่งกูจะไม่เหลืออยู่แล้ว ไป อือหือ โอ้โหเต็มเต็มหน้าเลย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนแน่ นั่นไง หางมึงเมื่อไหร่จะขาด ขาดไหมไม่ขาดอีก โอ้โห สุดๆ เกือบไปแล้ว เฮ้ย โอ้ย เปลี่ยนไปสู้กันตรงกลางเถอะเดี๋ยวหางมันจะแล่ไม่ได้เอาหน้า ไป เมื่อไหร่ขาดเนี่ยครับ เมื่อไหร่หางพี่จะขาดครับเนี่ย ไอเวน เรียบร้อยเจ๋ง เออล้มไป จะได้สู้เต็มๆสักทีมา โอ้โหเว้ย เฮ้ยเฮ้ย กลัวกลัวสินะแหมให้กูถอยอ่ะ โอ้โหเฮ้ย ไอหินมึงนี่มันน่ารำคาญจริงๆ โอ้โห เต็มเต็มหน้าเลย เฮ้ย มองไม่เห็นเว้ย หลอดวิ่งหมดแล้วด้วย มาดิวะ ไม่มีหลอดวิ่งก็สู้แม่งอย่างนี้แหละ เออ โอ้โห มันกลับร่างเดิมละ ก็ดี ก็ดีจ้ะ อะไรอีกวะเนี่ย โดนระเบิดเหรอ โดนระเบิดเหรอ เรียบร้อย กว่าจะจบ โห หลอดวิ่งแทบจะไม่เหลืออยู่แล้ว แล่หางก่อนแล้วกัน หลังๆมันจะเถื่อนกว่านี้อีก ปล่อย skill ไม่พักแน่นอน ทีแรง ไป น่าจะแล่ได้4นะ มังกรโบราณ โอ้แต่หัวไม่แตกเลย จะได้รางวัลไหมเนี่ย นี่ไง เดี๋ยวผมมาเล่นนอกรอบเอาชุดแล้วกัน เพราะว่ามันต้องฆ่าหลายรอบ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ เจอกันครับผม